ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ง่วงมันมั่ง
แม่กินชาหรือ
สวัสดีจ้ะแม่กินน้ำใส่น้ำแข็งเดี๋ยวแม่มีโค้กด้วย
เดี๋ยวเพิ่งอ่านเหลือด้วย
บ้านน้าวันนี้ทำอาหารอีสานเนาะมีไก่ย่าง มีส้มตำ เอ่อส้มตำปลาร้าแหละ หมูยอลวก กากหมู ตำไทย แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมู แล้วก็เป็นข้าวเหนียวจ้ะ เดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินก่อนเนาะวันนี้ลูกๆมากินข้าวด้วยที่บ้าน ไปจ้าสวัสดีวัน ที่อาทิตย์ที่สิบเอ็ดนะไปทำงานกันวันนี้เข้างานกะบ่ายที่ใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดนิสเข้าไปส่งเนาะด้วยว่าดูแล้วว่ารถไฟคันที่น้าจะต้องไปเนี่ยให้ทันเวลา ตอนไปทำงานเนี่ยนะ รถไฟมันไม่วิ่ง ส่วนขากลับไอ้คันที่น้าจะต้องได้กลับบ้านนะคันที่ว่า มันตรงกับการทำงานของน้ามากที่สุดก็ไม่วิ่ง ก็เลยเดี๋ยวเดนิสเนี่ยทั้งไปส่งแล้วก็ไปรับนะ มื้อเย็นบ้านน้าวันนี้จะวันที่สิบสองเนาะ เอ่อไก่ทอดกระเทียมพริกไทย แล้วก็ผักก็มีแตงกวาลูกเล็กกับเอ่อผักชีแตงกวาน้ำไม่หั่นเนาะบางทีหั่นแล้วเหลือพอทีนี้ พอกินไม่หมดมันดำไม่น่ากินกัดกินเอาเลยแล้วกันได้ อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งเออว่ะเดี๋ยวต้องไปเอาซอสพริกมาก่อน แล้ววันนี้วันที่สิบสองเนาะเอ่อหลานน้าเนี่ยอายุครบห้าเดือนแล้วจ้ะเร็วมากห้าเดือนแล้วอ่ะไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันที่เขาจะได้มาเนาะน้าก็รออยู่วันที่สามเดือนหน้าเนี่ยสามกรกฎาคมเขาไปขึ้นศาล แล้วจ้ะเอ่อแม่เขาไปขึ้นศาลนะด้วยว่าฟ้องร้องลูกชายนะเรื่องที่จะให้ เอ่อเขา เหมือนกับว่าศาลเป็นคนตัดสินใจอ่ะที่จะให้เขา ต้องเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ต้องรับผิดชอบเด็กอ่ะอืมสวัสดีตอนเย็นจะได้เวลาไปทำงานแล้วนะต่อสายออก <laughs> เออด้วยว่าเอ่อไมค์เนี่ยมันเสียเนาะเพื่อนบอกเพื่อนบอกอยู่เขาโทรหาแล้วทีนี้น้าเนี่ยคุยกับเขานะเขาบอกเขาไม่ได้ยินน้าเลยน้าน่ะบอกพี่ได้ยินตลอดเลยนะ ก็เลยลองโทรหาเดนนิสเดนนิสก็ไม่ได้ยินเหมือนกันอ๋อหูฟังอ่ะดีแต่ไมค์อ่ะเสีย พอดีฟังเพลงอยู่ เอ่ออาทิตย์นี้ ทำงานห้ากะจ้ะแล้วก็ เดี๋ยวทำสองกะก่อนนะจันทร์อังคารแล้วก็ทำศุกร์เสาร์อาทิตย์ เออ แล้วก็หยุดยาวทีนี้เนี่ย ตอนเนี้ย เอ่อมีแต่ที่ทำงานของตัวเองเองนะด้วยว่าที่ใหม่เนี่ยเขายังไม่ เขียนมาถามอะไรเลยว่าเออเธอทำงานได้ไหมของวันอื่นๆหรืออะไรเงี้ยคือน้าทำที่ใหม่ไปแล้วเนี่ยสามกะเนาะของเดือนนี้ ก็คิดว่าจริงๆแล้วอะพอแล้วแหละไม่ต้องทำเยอะ <laughs> ด้วยว่าตัวเองอะมีมีงานประจำอยู่แล้วเดี๋ยวร่างกายมันจะพักผ่อนไม่พอเออ แต่ไงก็แล้วแต่ถ้ามีแล้วก็มันตรงกับช่วงที่น้าหยุดยาวของน้าเนี่ยก็รับได้อยู่นะ ส่วน เอ่อที่ทำงานเนี่ยน้าจองทำกะเอ็กตร้าไว้แล้วสองกะของเอ่อเสาร์อาทิตย์หน้าก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยน้าทำของน้าใช่ไหมแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นหยุดยาวก็จองไว้แล้วศุกร์กับเสาร์ เลิกงานแล้วจ้า เมื่อคืนงานเยอะ ได้ลูกสาวแค่คนเดียว แต่เมื่อคืนคลอดหลายคนอยู่นะ เออแล้วตอนที่น้าเลิกงานออกมาเนี่ย ห้องคนอื่นไม่ได้ไม่ใช่ครอบครัวที่น้าดูแลหรอก เขา เอ่อมารอคลอดลูก ลูกแฝดเออ ตอนที่น้าแต่เลิกงานกันน่ะเขาก็ปากมดลูกเปิดสิบเซนแล้วเนาะ ก็คิดว่า ตอนนี้น่าจะคลอดแล้วแหละ ด้วยว่าเป็นท้องสอง ท้องแรกกับลูกลูกคนเดียวปกติ แล้วก็ท้องสองเนี่ยเป็นลูกแฝด พอเป็นท้องสองเนี่ยบางทีแบบแบบ คลอดง่ายอย่างที่น้าเคยบอกไปอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าร่างกายรับรู้ไปแล้วและอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ท้องเนี้ย เป็นเขาจะเรียกว่าไงสามสิบห้าวีคอะจ้ะ ยังไม่ครบกำหนด แต่ว่า เด็กจะคลอดแล้วอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็จะมีหมอเด็กมา คอยดูแลอะไรอยู่หรอก เอ่อคือแอบแอบอยู่มุมมุมหนึ่งในห้องคลอดนั่นแหละถ้าเกิดเด็กเป็นอะไรขึ้นมาเขาก็วิ่งพาออกไป ที่ เอ่อ ห้องฉุกเฉินที่มีอุปกรณ์ ทุกอย่างเกี่ยวกับช่วยเหลือเด็กอะจ้ะนะ นั่นแหละอ่ะก็เดี๋ยวน้าใกล้ถึงบ้านแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานคืนนี้เนาะ แล้วเมื่อกี้ตอนนั่งรถ รถไฟที่กลับบ้านมาเนาะ ที่ทำงาน โรงพยาบาลอีกอีกที่เนี่ยเขาเขียนมาถามว่าเธอทำงานวันเสาร์นี้ได้ไหมวันที่สิบเจ็ดเนาะวันเสาร์กะบ่าย นะต่อ เออ ขอโทษด้วยฉันทำไม่ได้แต่ว่าที่นี่นะไม่ต้องบอกเหตุผลคือทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็เลยน้าไม่ได้บอกว่าน้าเนี่ยทำงานที่ปกติของน้าอยู่แล้วเฮ้ย ฮะ เด็กเล็ก อืมคือนะ เอ่อไม่ได้จะต้องบอกว่า ฉันมีงาน เอ่อฉันทำงานที่ประจำของฉันอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยที่นี่เหมือนว่าถ้าตอบถ้าว่าไม่ได้ก็คือตอบไปเลยว่าฉันทำไม่ได้ ไม่ต้องหาเหตุผลเขาก็เข้าใจเอาเอง อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเย็นจ้ะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบสองเออวันนี้วันที่สิบสามเออเดี๋ยวนะก็กำลังไปทำงานนะ คืนสุดท้ายจ้าแล้วก็เดี๋ยวได้หยุดสองกะแล้วก็ ทำศุกร์เสาร์อาทิตย์เออนั่นแหละอย่างที่บอกไปแล้วล่วงหน้านะ จริงๆนะตั้งแต่ถ่ายถ่ายคลิปมานะเพิ่งจะนึกสังเกตดูเนี่ยชีวิตนะนะถ้าแบบทุกๆคลิป ที่มีอยู่ในในคลิปนะเนี่ย ก็คือ ไปทำงาน กินข้าว นอนอาจจะมีช้อปปิ้งบ้างบางเวลา แล้วก็เอ่อมี การเดินทางบ้างเออ แต่การเดินทางเนี่ยแบบว่าปีหนึ่งประมาณครั้งหนึ่งหรือไม่เกินสองครั้งหรืออะไรอย่างนี้เนาะ นี่ขนาดทำงานหนักขนาดนี้นะจะเรียกว่าหนักก็ไม่หนักก็ทำงานเท่าชาวบ้านเขานี่แหละ อืม ยังว่าอยู่ทำขนาดนี้ยังได้ไปเมืองไทยแค่ ปีละครั้งเออเออ แต่บางคนเขาไม่ได้ไปเลยก็เนาะ เอาเอารถเมล์มาไปดีกว่าจ้ะทำงานกัน สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบสี่จ้า เมื่อคืนงาน งานของน้าเนี่ย เอ่อ ของน้าเองเนาะ ไม่รวมของเพื่อน <chuckles> เอ่อ เพราะของเพื่อนน่ะน้าไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ ด้วยว่าตัวเองเองอะ เอ่อ ยุ่งวุ่นวายอยู่กับ <chuckles> กับ เอ่อ แม่ที่เขาคลอดนะ ได้ลูกชายสองคน ทั้งสองคนคลอดผ่านไปด้วยดี แบบคนที่สองมาก็คลอดลูกคนที่หกเนาะ เร็วมาก น้ำคร่ำแตก เกิดเลยอะ <chuckles> แบบว่าเขามาด้วยกันกับรถฉุกเฉินนะไปรับ แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาปวดถี่มากแล้วแหละ เขารู้เลยแหละว่าเขาจะคลอดเร็วๆนี้หรืออะไรเงี้ย ถ้ามาเอาเองเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทัน อาจจะได้คลอดระหว่างทางไง ก็เลยรถฉุกเฉินมา ก็คือคลอดภายในสิบนาทีอะ <sighs> ส่วนคนแรกเนี่ยเขาก็คลอดลูกคนที่สองเนาะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึง แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนี่แหละ ทั้งสองแม่คลอดแบบไม่ต้องเย็บฝีแค่ ไม่ต้องเย็บปากมดลูกกันเลยจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ต้องเย็บปากช่องคลอดกันเลยจ้ะ เออ ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีนะ เอ่อ ที่นี่เนี่ย เขา น้าเคยบอกไปยัง ว่าเขาไม่ เขาไม่ตัดเนาะ บ้านเราก็เรียกว่าเขาไม่กรีดหรือเขาไม่ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือเขาใช้กรรไกรตัดนี่แหละ แต่ที่นี่เขาไม่ตัดถ้าไม่จำเป็น เพราะส่วนใหญ่เขาจะไม่ตัดไง อย่างที่บอกถ้าไม่จำเป็น พากันมากินข้าวมื้อเย็นตรงแถวเซนทรุมที่บ้านเนี่ยจ้ะ ของเดนิสเนี่ยเขาเป็นเนื้อ เป็นสเต็กเนาะ แล้วก็น้าสั่งผัก เอ่อ สลัดมาด้วย แล้วก็อันนี้ของน้าเอง ของน้าเองเนี่ยเป็น เอ่อ plankstek ก็เป็น beef เอ่อ เป็นเนื้อย่าง เนื้อนี่แหละ แล้วก็เป็น potato เอ่อ mashed potato ที่เขาเอาเข้าไปเตาอบเนาะ มันก็เลยจะเป็นไหม้ๆแบบนี้ สวัสดีตอนเย็นของที่สิบหกจ้ะ โต๊ะกินข้าวของลูกชายที่สั่งมานะ เดี๋ยววันศุกร์หน้าที่ยี่สิบสามเนี่ยเขาย้าย แล้ววันนี้อากาศร้อนอยู่นะ นี่เปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ วันนี้เขาไปดูฟุตบอลกับเพื่อนจ้ะ เขาไม่อยู่บ้านแล้วนะ ไหนแล เอ่อ ข้างนอกที่ระเบียงเนี่ย สามสิบเก้าจุดหนึ่ง นะ ข้างใน ยี่สิบสี่ เขาบอกไว้อยู่บ่อย เออ เดี๋ยวเขาไม่ปิดแอร์นะ เดี๋ยวเธอค่อยปิดตอนออก ออกไปทำงานแล้วกัน เสียงแอร์บ้านนี้ บ้านนี้ บ้านน้าก็จะมา มาแบบนี้เนาะ เสียงดังหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วปิดระเบียงไว้นะ เดี๋ยวต้องปิดผ้าม่านตรงนั้น เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาน้าปิดแอร์เนี่ย แดดมัน แดดมันจะ แต่ส่องมาแล้วมันจะทำให้ร้อน ปิดให้หมดเลย บ้านน้าเนี่ยจะเป็น เอ่อ แดด แดดกลางคืน แดดตอนเย็นนะจ๊ะ ปิดปิดไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้าเองก็ออกไปทำงานเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยพอเปิดตรงนั้นใช่ไหมก็เปิดประตูห้องนอนไว้ก็จะได้เอ่อ ความเย็นก็จะได้เข้าไปถึงเนาะ แล้ว น้าเนี่ยไปซื้อไอ้ตรงเนี้ยบ้านน้าไม่มีประตูเนาะมันก็จะแบบว่าเป็นเป็นในที่โล่งน้าก็เลยไปซื้อไอ้ตัวที่เอ่อ spanning น้าไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรที่เป็นเป็นก้านเหมือนเอ่อเวลาเราใส่ผ้าม่านได้แหละมั้งแต่ว่ามันดันดันเอาอะจ้ะก็เอาผ้าม่านนั้นมากันไว้เพราะถ้าไม่งั้นนะ เอ่อแอร์ตัวแค่นั้นอะคงอยู่ได้ คงไม่กระจายไปทั่วบ้านขนาดนี้ก็เลยเออเออซื้อมากันไว้ดีกว่าปีนี้น้าคิดเอาไว้แล้วแหละว่า ปีนี้เนี่ยนะ อากาศเนี่ยจะต้องร้อนมากแน่ๆด้วยว่ามัน ความอากาศเย็นอ่ะมันนานอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าเดี๋ยวได้ไปทำงานนะ มื้อเย็นของน้าจะเป็นข้าวไข่ดาวเนาะแล้วก็มีผักชีลาว แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่เนื้อไก่ใส่ตับแล้วใส่ตีนด้วยเพราะอยากกินเนาะแล้วก็กาแฟเย็นวันนี้เขามานั่งกินอยู่ในห้องรับแขกจ้ะ ด้วยว่าในครัวร้อนมาก